โอเคครับทุกคนครับมา เริ่มทำทางพิเศษต่อเลยครับโอ้โหตอนนี้ครับผมกำลังทำไปยาวเลย ทางคู่ด้วยนะครับทุกคนทางพิเศษที่ยิงยาวมากมาก
ไม่พอใจที่เขาบอกว่ามาแย่งที่เขาบอกอย่างนี้เขาบอกว่ามาแย่งที่เขาอยู่แล้วก็พี่ตั้มเนี่ย ขอความ
ผิดครับ
ค่ะก็ไปทำบุญแล้วว่าไปบอกกับ
นี่ครับ กดตรงนี้ครับ
แล้วก็ตัดสินใจว่าเออโอเคเดี๋ยวจะทำบุญแล้วพระท่านยังไม่ยังเขาเรียกอะไรมันเป็นช่วงเข้าพรรษา
อืมเคลียร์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  โอเคสะอาดโอเคทุกคนตรงนี้
เขาเชื่อที่เราพูดหมดเลยนะคะ
เรียบร้อย
ส่วนการสืบสวนหาสาเหตุค่ะล่าสุดนะคะคุณมนตรีกิจสุขสินธารานนท์สสบัญชีรายชื่อพรรคไทยศรีวิไลในฐานะรองประธานคณะกรรมาธิการทหารค่ะ
เรียบร้อยครับตรงนี้เป็นทางเลี่ยงเมืองแบบใหม่ครับ
ก็เข้าไปตรวจดูจุดที่เกิดเหตุนะคะแล้วก็พูดคุยกับพนักงานสอบสวนเสนอแนะแนวทางการสอบสวนก่อนที่จะเดินทางไปยังศูนย์ช่วยเหลือผู้ประสบเหตุแล้วก็บอกว่าไม่มีคนมีสีมีส่วนเกี่ยวข้องค่ะขอเรียกร้องแล้วก็ตั้งคณะกรรมการตรวจสอบกลุ่มบุคคลที่เกี่ยวข้องทั้งหมดรวมถึงทหารด้วยนะคะ
และล่าสุดเรามีความคืบหน้าเรื่องของคดีนะคะซึ่งทางเจ้าหน้าที่ศาลจังหวัดพัทยาอนุมัติหมายจับเจ้าของสถานบันเทิง Mountain B แล้วนะคะแล้วก็เตรียมจะแจ้งสองข้อหาเราไปติดตามรายงานสดกับผู้สื่อข่าวของเราคุณวิภาราชื่นทองสดจาก Mountain B สัตหีบจังหวัดชลบุรีนะคะคุณวิภาราคะเชิญค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมคะจุดที่ฉันดิฉันยืนอยู่ขณะนี้คือบริเวณด้านหน้า
ครับแจ้งไปแล้วครับ
Mountain B ผับนะคะก็เป็นสถานบันเทิงที่เกิดเหตุเพลิงไหม้นะคะในส่วนของความคืบหน้าคดีค่ะคุณผู้ชมคะล่าสุดนะคะศาลจังหวัดพัทยา
ทุกคนครับได้ข่าวว่าผับที่ชลบุรีไฟไหม้ครับทุกคนใครที่อยู่ที่นั่นก็ขอให้ระวังตัวด้วยนะครับ
อนุมัติหมายจับพงเจ้าของกิจการอายุยี่สิบเจ็ดปีนะคะในสองข้อหานะคะคือข้อหาประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายและได้รับบาดเจ็บสาหัสนะคะ
เพราะว่า มันอาจจะเกิดจากแอลกอฮอล์ครับทุกคน เหตุการณ์เนี้ยเกิดขึ้นบ่อยครับ เหตุนี้ประมาททำให้ถึงแก่ความตาย
รวมถึงข้อหาเปิดสถานบริการโดยไม่ได้รับอนุญาตนะคะซึ่งล่าสุดค่ะตัวของเจ้าของกิจการนั้นอยู่กับเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.ภูตาหลวงนะคะ
เพราะฉะนั้นทุกคนก็ควรระวังกันด้วยครับ
มีความคืบหน้าเรื่องคดีเราจะมารายงานให้คุณผู้ชมรับฟังนะคะแต่ในส่วนของด้านผู้เสียชีวิตนะคะขณะนี้ค่ะมีรายงานยืนยันว่ามีผู้เสียชีวิตทั้งหมดนะคะสิบห้ารายค่ะซึ่งในวันนี้เองนะคะในส่วนของ
ทำความสะอาด
สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจนะคะก็ได้มีการพิสูจน์อัตลักษณ์นะคะผู้เสียชีวิตทั้งหมดนะคะแล้วก็มีการส่งศพคืนให้กับญาตินะคะสองศพซึ่งหนึ่งในนั้นก็เป็นศพของนายฉัตรชัยชื่นค้านะคะนักร้องนำในคืนวันเกิดเหตุซึ่งรับงานแทนเพื่อนนะคะวันนี้เองค่ะคุณเกรียงไกรแซ่อึ้งมารดาก็ได้นั่งรถของมูลนิธิร่วมกตัญญูมาพร้อมกับร่างของลูกชายนะคะออกเดินทางจากสถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจมาที่จุดเกิดเหตุ Mountain B จุดเกิดเหตุเพลิงไหม้ครั้งนี้นะคะพร้อมจุดธูปเชิญวิญญาณลูกชายให้กลับมาที่จังหวัดระยองด้วยกันซึ่งระหว่างที่มาถึงก็เป็นช่วงที่ฝนตกอย่างหนักนะคะโดยคุณแม่ได้พูดสั้นๆด้วยน้ำเสี ยงสั่นเครือนะคะ แล้วก็น้ำตาคลอบอกกับลูกชายว่าแม่มารับกลับบ้านแล้ว ให้กลับบ้านพร้อมกันไม่ต้องห่วงอะไรแล้วนะคะ นอกจากนี้นะคะก็ยังมีในส่วนของช่วงเย็นที่ผ่านมาก็มีพิธีรดน้ำศพจ่าเอกสมรักศรีชาวนะคะ อายุ ยี่สิบสอง ปี นายปืนหมู่ปืนที่สอง กองต่อสู้อากาศยานที่สอง หน่วยบัญชาการต่อสู้อากาศยานและรักษาฝั่ง
นี่ครับก็ทำทางธรรมดาต่อได้ครับ
ซึ่งจ่าเอกสมรักนั้นนะคะ เสียชีวิตบริเวณห้องน้ำของผับค่ะ ทีมข่าวของเราค่ะได้มีโอกาสพูดคุยกับคุณแม่และผู้เสียชีวิตนะคะ ให้ข้อมูลว่าลูกชายไปเที่ยวกับเพื่อน แต่ขณะเกิดเหตุค่ะ ไปเข้าห้องน้ำพอดี ไม่ใช่ไปหลบหนีไฟไปที่ห้องน้ำตามกระแสข่าว ซึ่งลูกชายต้องมาเสียชีวิตอย่างทุกข์ทรมาน แต่เพื่อนๆที่ไปด้วยกันหนีออกมาได้ เพราะช่วงขณะเกิดเหตุ ลูกชายกำลังเข้าไปห้องน้ำพอดี และบริเวณแห่งนี้เป็นจุดที่เกิดการระเบิดหลังจากไฟลุกแล้ว ทำให้ลูกชายไม่มีโอกาสได้หนีเหมือนคนอื่นๆ ต้องเสียต้องเสียชีวิตอย่างทุกข์ทรมานนะคะ
วันนี้ครับทุกคนเออที่ผับถ้าใครเสียชีวิตก็ขอไว้อาลัยด้วยนะครับ
ในส่วนของการก่อสร้างนะคะ Mountain B แห่งนี้นะคะนายณรงค์ค่ะบุญบรรเจิดศรี
กูมาเทนเบียเป็นผับดังผับที่ดัง
นายกเทศมนตรีเมืองสัตหีบ
ครับ
วันนี้ก็ได้ลงพื้นที่นะคะ ตรวจสอบข้อมูลและให้ข้อมูลกับผู้สื่อข่าวว่าทางเทศบาลไม่เคยรู้มาก่อนนะคะ
นี่ครับก็มาทำ
ว่าสถานที่แห่งนี้จะเปิดเป็นสถานบันเทิง โดยเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เจ้าของกิจการได้นำแบบแปลนไปขออนุญาตก่อสร้างร้านอาหารเป็นลักษณะเปิดโล่ง
นะครับ ต้องมีนี่ด้วย ลืมทำเครื่องกั้นนะครับ
ต่อมาเจ้าหน้าที่กองช่างออกมาตรวจสอบนะคะ ก็พบว่ามีการก่อสร้างและขออนุญาตตามที่ยื่นไว้ จึงอนุญาตให้เปิดบริการเป็นร้านอาหาร และมีการมาตรวจสอบนะคะ ก็พบโครงสร้างโล่งๆ ไม่ได้มีเฟอร์นิเจอร์หรือตกแต่งร้านในลักษณะสถานบันเทิงเหมือนที่เกิดเหตุ แม้กระทั่งช่วงสถานการณ์โควิดค่ะ เจ้าของก็ยังไปขอเปิดร้าน โดยระบุว่าเป็นร้านอาหาร ทางเทศบาลก็ไม่ได้เอะใจหรือสงสัยใดๆ จนกระทั่งเกิดเหตุเพลิงไหม้ขึ้นครั้งนี้นะคะ ก็ต้องยอมรับว่าสถานที่แห่งนี้ลักลอบเปิดค่ะ โดยที่เจ้าหน้าที่ไม่ทราบ เพราะหากสังเกตจากบริเวณริมถนนสุขุมวิท
ครับก็ไอ้มาร์ตินเบียมันเป็นสันที่ลักลอบครับอยู่ริมทางหลวงครับผมก็เห็นเคยเห็นครับ
จะไม่ทราบเลยว่าด้านหลังของร้าน มีสถานบันเทิงแห่งนี้เปิดอยู่ ไปฟังเสียงของนายกเทศมนตรีเมืองสัตหีบกันค่ะ
ผู้มาขออนุญาตเปิดร้านอาหารนะแล้วก็ขออนุญาตปลูกสร้างอาคารเป็นพื้นที่โล่งนะเทศบาลก็ได้อนุญาตตามแบบตามแปลนไป
ว่าการดัดแปลงอาคารเนี่ยคือลักลอบดัดแปลงถูกต้องไหมครับ
ครับก็ จะ เอ่อ <laughs> จะ ครับครับก็ก็คงจะเป็นอย่างนั้นนะครับเพราะว่า
อืมทางไม่เชื่อมกันครับ
เอ่อตอนที่ขออนุญาตเนี่ยก็ขออนุญาตเป็นอาคาร ร้านอาหารที่โล่งๆนะแล้วก็มาตรวจตอนนั้นก็เป็นอย่างนั้นนะแต่ที่บอกว่า ครับ ไม่ใช่ไม่ใช่คือตอนนี้ไม่มีผนังตอนที่มาตรวจครั้งแรกนะ เป็นโครงเหล็กครับ ครับ
ในส่วนของโครงสร้างอาคาร บีแห่งนี้นะคะยังคงเป็นที่น่ากังวลของหลายๆฝ่ายนะคะเพราะช่วงประมาณสองชั่วโมงที่ผ่านมาค่ะเกิดฝนตกลงมาอย่างหนักและก่อนหน้านี้ก็เกิดไฟไหม้นะคะตัวอาคารนั้นมีความร้อนเมื่อเจอกับน้ำฝนช้าล้างลงมาอย่างหนักนั้นก็มีหลายส่วนกังวลในส่วนของโครงสร้างที่อาจจะมีผลกระทบทั้งถล่มลงมาหรือมีผลกระทบด้านอื่นๆซึ่งเจ้าหน้าที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็เฝ้าระวังและมีการจัดกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องคอยตรวจสอบตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะและนี่คือความคืบหน้าในส่วนของเหตุการณ์เพลิงไหม้ Mountain B สถานบันเทิงชื่อดังในอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีช่วงนี้กลับไปทางสถานีค่ะ
นี่ครับก็เป็นทางเลี่ยงหมดเลยครับ
ค่ะขอบคุณคุณวิภาดาค่ะ เดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันครู่เดียวค่ะคุณผู้ชมช่วงหน้ามาตามสถานการณ์ฝีดาษลิงในบ้านเรานะคะซึ่งล่าสุดค่ะหนุ่มนักท่องเที่ยวชาวฝรั่งเศสที่เข้าข่ายต้องสงสัยติดเชื้อฝีดาษลิงยอมให้นำตัวไปสอบสวนโรคแล้วนะคะ
ตรงนี้ครับฝีดาษลิงก็มาอีกแล้ว คน ที่นักฝรั่งเศสก็ติดเชื้อครับ
ส่วนที่ญี่ปุ่นค่ะพบผู้ติดเชื้อฝีดาษลิงเป็นรายที่สามช่วงหน้ากลับมาติดตามค่ะ
ครับ ได้ครับ
ลองหรือยังครับ ชาหมักคอมบูชาบีทาเก้น
เดี๋ยวครับ
มีจุลินทรีย์โปรไบโอติกที่มีชีวิต ชาหมักคอมบูชาบีทาเก้น เปรี้ยวหน่อย อร่อยชื่นใจ
คิดถึงโปรไบโอติก คิดถึงบีทาเก้น
ดูแลช่องปากอย่างมั่นใจด้วยพลังจากสารสกัดธรรมชาติในยาสีฟันไอวิส
เดี๋ยวจะทำเป็นกลางน้ำครับทุกคน
สะอาดสดชื่นยาวนานกว่า แปด ชั่วโมง ใหม่มั่นใจ ยาสีฟันไอวิส
บิ๊กซีดึงราคาลดเดือดองุ่นแดงนอกเพียงกิโลละ หกสิบแปด บาท ไข่วงทองข้าวหอมมะลิเพียง หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า บาทช็อปที่บิ๊กซีรับส่วนลดทันที สองร้อย บาท และบิ๊กซีมินิช็อป สามร้อย บาท รับส่วนลด ห้าสิบ บาท ถึงเจ็ดสิงหาคมนี้ที่บิ๊กซี
ในช่วงวัย ห้าสิบ ผมยังมีความสุขกับการทำงาน และเต็มที่กับการใช้ชีวิต ผมสนุกกับความท้าทายใหม่ๆเสมอ แล้ว
นี่ครับก็รอดโอ้รอดไม่ได้
ผมเลือกคุ้มครองแบบไหน
เดี๋ยว
สิ่งที่สำคัญ
โอ้ตรงนี้มันติดครับ
คือสุขภาพ
คนติดเสา
แข็งแรงแค่ไหนก็เจ็บป่วยได้ ที่สำคัญต้องไม่เป็นภาระกับใคร หมดกังวลกับค่าห้องและค่ารักษาพยาบาล
เดี๋ยวไหมเดี๋ยวไหมดูหน่อย
Elite Health Plus จากเมืองไทยประกันชีวิต
ดูนะครับ
ได้เวลาไวตามิลโฉมใหม่ให้โปรตีนพร้อมกรดอะมิโนสิบแปดชนิดลุยเวลาไหนก็ไวตามิล
วิ่งดิวเด็ดที่เดอะพิซซ่าคอมพานีฟรีพิซซ่าถาดกลางหนึ่งถาดเมื่อซื้อซีฟู้ดถาดกลางรีบเลยถึง สิบสี่ สิงหาคมนี้
ซุปตาเวลานอกจีน่าเอนจอยท้าประลองความเร็วนาทีนี้ไม่มีคำว่าพี่น้องเสาร์ที่หกอาทิตย์ที่เจ็ดสิงหาคม สองทุ่มห้านาที
ดูทีวีกด สามสิบสาม ดูมือถือกด สาม plus
บ้านนางคอยตั้งอยู่ริมน้ำโขง มีถนนลูกรังตัดเข้าหมู่บ้านแค่เส้นเดียวเอง
เดี๋ยวเลยป่านี้ไปก็เข้าเขตนางคอยแล้วครับ
รู้ไหมว่าทำไมพ่อถึงเลือกเราตัดสินใจ
เพราะที่ว่าไปมีสิ่งลี้ลับที่หาคำตอบบ่ได้อยู่เต็มไปหมด
ตรงนี้ดำน้ำนะครับทุกคน
เรากลับในเวรของบุพามิผ่านกันเจ้าค่ะ
พูดแม่น้ำโขง
ที่แม่ชอบอู
ข้าขอสาปแช่งพวกมึงทุกคนให้มันเป็นภูตเหมือนที่มันเคยทำไว้กับข้า
เอาแบบลอดใต้น้ำเลยครับทุกคน นี่อันนี้เป็นสายดำน้ำครับ
เร็วๆนี้ ดูทีวีกด สามสิบสาม ดู ยูทูบกด สาม plus
ยุคนี้ต้องราคาดี คุณภาพไม่ drop Baby Love Day Pants Premium ซึมซับได้ถึง สิบ ชั่วโมง แห้งสบาย คุณภาพดีว้าว ราคาดีเวอร์ ใช้เลย เราเราวิ่งไปด้วยกัน เคียงข้างก้าวไปพร้อม
ทุกคนครับ ตอนนี้ผมเป็นบ้าโฆษณา พี ที ที แล้ว มันมันเป็นโฆษณาตลกมาก โอเค ตอนนี้ก็ไปกันต่อ
ขอบคุณคนไทยที่ช่วยพาพวกเขากลับสู่ระบบการศึกษา ผ่านโครงการ พี ที ที Virtual Run ลมหายใจเพื่อน้อง กลุ่มปตทเคียงข้างสังคมไทย ด้วยลมหายใจเดียวกัน
ถึงสักทีหิวแล้ว
เฮ้ยอยู่กันเยอะสุกี้ปะล่ะ
ฝาไทยผงทำซุปน้ำใส อร่อยง่ายได้หลากหลายเมนู ฝาไทยผงทำซุปน้ำใสและน้ำข้น
ต้มรอบดึกก่อนไหม
สนุกกับประสบการณ์ใหม่จากปรับผ้านุ่มไฮยีน นมหวานและดอกไม้ ใหม่ไฮยีน Delicious Series
ได้เวลาไวตามิลโฉมใหม่ ให้โปรตีนของกรดอะมิโน สิบแปด ชนิด ลุย เวลาไหนก็ไวตามิล
ชาอย่าปล่อยให้ชิน เมทิโคบอลตัวยามีโคบาลามิน รักษาอาการชาจากปลายประสาทอักเสบ เมทิโคบอลจากประเทศญี่ปุ่นจำหน่ายตามร้านขายยาแผนปัจจุบันทั่วไปอ่านคำเตือนฉลาก
หนูยังขุดเจาะใต้ดินเลยครับ
สำหรับบางคน ชีวิตเหนือระดับ คือชีวิตที่อิสระจากทุกข้อจำกัด ชีวิตที่พร้อมออกจากทุกความคุ้นเคย สู่ความเป็นไปได้ใหม่
เรื่องนี้เราจะต้องตัดนะครับทุกคน
ที่พาชีวิตไปข้างหน้า
เดี๋ยวนะ
ใหม่ Hilux Revo D ให้คุณใช้ชีวิตได้มากกว่า
อืม เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
Open to the next level ที่โชว์รูมโตโยต้า สี่ สิงหาคม ถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้
มันต้องเจาะอุโมงค์ครับทุกคน
กิฟฟารีนไฮยา Super Concentrate Serum เติมขวดนี้เพื่อผิวดูกระชับ ดีน่าโทนิวน้ำเต้าหู้ออร์แกนิก
คุณผู้ชมคะเราตามกันต่อเรื่องของสถานบันเทิง Fountain B นะคะ ตอนนี้เนี่ยมีทั้งเรื่องของคดี เรื่องของการตรวจสอบสาเหตุเพลิงไหม้และที่สำคัญก็คือการช่วยเหลือครอบครัวผู้บาดเจ็บและเสียชีวิตนะคะ ล่าสุดค่ะทางรองผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีรองพริศนิรมัยวงศ์นะคะ
นี่มาเป็นเนินครับ
ก็พูดถึงเรื่องของการดูแลช่วยเหลือผู้บาดเจ็บและเสียชีวิตที่อบต.พลูตาหลวงค่ะ บอกว่าญาติผู้บาดเจ็บ สิบ รายจาก สามสิบแปด ราย ตอนนี้เนี่ยมาให้ปากคำกับทางเจ้าหน้าที่แล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะมีอีก ห้า รายที่จะเข้าให้ปากคำ ทางญาติผู้บาดเจ็บและเสียชีวิตสามารถร้องขอค่าเยียวยากับกระทรวงยุติธรรมจังหวัดชลบุรีได้ภายในระยะเวลา หนึ่ง ปีค่ะ ซึ่งผู้เสียชีวิตก็จะได้รับเงิน หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น บาท ส่วนผู้บาดเจ็บจะได้รับการพิจารณาจากค่ารักษาพยาบาลและระยะเวลาการพักฟื้นนะคะ ซึ่งเรื่องนี้ทางพันตำรวจเอกกรวัฒน์ หันประเสริฐ รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดชลบุรีก็บอกว่าตอนนี้เนี่ยจะต้องดำเนินการหลายประเด็นเลย ก็คือดำเนินคดีกับเจ้าของร้าน แล้วก็จะตรวจสอบไปด้วยนะคะว่ามีการอนุญาตให้เปิดโดยไม่ถูกต้องและไปเกี่ยวข้องกับใครบ้างค่ะ
หากพยานหลักฐานไปชี้สถานใดแห่งหนึ่ง
เนี่ยเดี๋ยวทำคอนกรีตต่อครับ
เราจะไม่ทำในที่ที่ทำสถานนี้เกิด